อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้สายเนื้อย่างอาจจะเคยกินเนื้อย่างกับมันฝรั่งบดหรือผักย่างต่างๆครับแต่วันนี้ผมมีสมุนไพรไทยมานำเสนอครับกับเมนูนี้เลยครับห่อเนื้อย่างยำตะไคร้ขั้นตอนและหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกครับก็ลดความชื้นของเนื้อด้วยเกลือครับ พริกไทยป่นครับ ทำแบบเดิมทั้งสองด้านเลยครับ เพิ่มกลิ่นหอมให้กับเนื้อย่างของเราด้วยน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตาฉลากทองครับ เราใส่แค่เพียงเล็กน้อยครับเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวน้ำยำของเรามีรสชาติแล้วครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะนำไปย่างกันครับ เริ่มจากใช้มันลงไปย่างก่อนครับ กลับด้านครับ สำหรับความสุกก็ตามชอบเลยครับ ตอนนี้เนื้อของผมได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเรานำขึ้นมาพักไว้ครับระหว่างที่ผมรอให้น้ำในเนื้อครับงวนอยู่ในเนื้อของเราเพื่อความนุ่มฉ่ำของเนื้อครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันต่อครับ ปรุงน้ำยำด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับสำหรับความหวานก็ตามชอบเลยครับ เพิ่มความเปรี้ยวกลมกล่อมด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตาฉลากทองครับ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยน้ำมะนาวครับ คนส่วนผสมของเราให้เข้ากันครับ เดี๋ยวเราพักน้ำยำของเราไว้ไปทำเครื่องสมุนไพรกันต่อครับซอยกระเทียมก่อนครับ ตะไคร้ครับ ตามด้วยพริกแดงจินดาครับ สุดท้ายครับผักชีฝรั่งครับ ตอนนี้เครื่องยำของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยครับ วางใบชะพูของเราลงไปครับเครื่องยำตะไคร้ของเราครับ หั่นเนื้อกันครับ เนื้อย่างครับ ผักชีฝรั่งครับ น้ำยำครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับห่อเนื้อยำตะไคร้ลองไปทำกันดูนะครับพร้อมเสิร์ฟเลยครับอ่า
อิ่มอร่อยทุกมื้อด้วยขวดนี้เลย
เบลล่า love สุดๆ ซอสหอยนางรม ตราแม่ครัว